พาท่านผู้ชมไปติดตามภารกิจนะครับของท่านพลตำรวจโทสาครทองมุนีนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ครับได้เข้าเยี่ยมหญิงสาวที่ถูกเจ้าหน้าที่มาแชลเทศบาลและภรรยาที่เป็นเจ้าของร้านเสริมสวยรุมทำร้ายครับและทุบตีด้วยเหล็ก จนมีอาการหนักพอสมควรครับพร้อมให้ความเป็นธรรมสั่งตั้งกรรมการสอบสวนภายใน 7 วันและให้ตำรวจสอบสวนดำเนินคดีอย่างเด็ดขาดไปติดตามครับ จากกรณีที่มีการเผยแพร่คลิปภาพเหตุการณ์ครับที่มีเจ้าหน้าที่มาแชลเทศบาลนครหาดใหญ่ซึ่งเป็นผู้ช่วยเจ้าพนักงานรวมทั้งแฟนสาวที่เป็นเจ้าของร้านเสริมสวยและต่อขนตามีการทะเลาะวิวาทและทำร้ายร่างกายทั้งการรุมทุบตีและใช้เป็นเหล็กติ้วนะครับที่เป็นกระบองเหล็กยืดหดได้สำหรับระงับเหตุของเจ้าหน้าที่ทุบตีทำร้ายร่างกายหญิงสาวภายในร้านเสริมสวยแห่งหนึ่งในย่านชุมชนทุ่งเสาเขตเทศบาลนครหาดใหญ่จังหวัดสงขลาได้รับบาดเจ็บจนเลือดอาบกันเลยทีเดียวและเกิดเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันเป็นวงกว้างครับโดยเฉพาะการกระทำของเจ้าหน้าที่ต่อประชาชนรวมถึงพาดพิงไปยังผู้บริหารและทางเทศบาลนครหาดใหญ่ด้วยนั้น ล่าสุดเมื่อช่วง1 ทุ่มนะครับของเมื่อวานตรงกับวันที่ 4 มิถุนายน 2566 เกี่ยวกับเรื่องนี้ทางพลตำรวจโทสาครทองมุนีนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่พร้อมด้วยนายมานพเพ็งชุมเลขานุการนายกเทศมนตรีและนายจตุพรศรีเฉลิมสมาชิกสภาเทศบาลเขต1รวมทั้งหัวหน้าส่วนการงานตรงนั้นได้เดินทางไปยังบ้านพักของนางสาวสุนิสามิรัมนะครับหรือว่ามายอายุ 25 ปีในย่านซอย 2 จุฑาการตำบลคอหงส์อำเภอหาดใหญ่ ซึ่งเป็นหญิงสาวที่ปรากฏอยู่ในคลิปที่ถูกเจ้าหน้าที่มาแชลเทศบาลนครหาดใหญ่และแฟนสาวที่เป็นเจ้าของร้านเสริมสวยทุบตีทำร้ายภายในร้านนะครับพร้อมกับมอบกระเช้าแสดงความปรารถนาดีและความห่วงใยต่อผู้ที่ได้รับบาดเจ็บและครอบครัวที่เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้น จากการสอบถามนางสาวสุนิสาหรือว่ามายผู้ที่ได้รับบาดเจ็บบอกว่า ตนเองทำงานเป็นลูกจ้างที่ร้านเสริมสวยและรับต่อขนตาดังกล่าวได้ประมาณ 4 เดือนครับก็ได้รับค่าจ้างเป็นรายวันตามแต่ลักษณะงานโดยวันเกิดเหตุครับเมื่อช่วงประมาณ 3 ทุ่มวันที่ 23 มิถุนายนที่ผ่านมา ตนได้ชวนเพื่อนหญิงอีก 3 คนไปทวงเงินค่าจ้างที่เจ้าของร้านนะครับ คือนางสาวเนตรชนกหรือแอนอายุ 26 ปี ซึ่งค้างจ่ายอยู่เป็นเงินมากกว่านะครับ 5,000 บาท เพราะว่าจะเอาไปเป็นค่าหมอค่ายาลูกชายวัย 3 ขวบที่ป่วย โดยตนเข้าไปในร้านเพียงคนเดียว ส่วนเพื่อนอีก 3 คนรออยู่ข้างนอก โดยเงินที่ค้างก็ได้มีการทวงถามหลายครั้งผ่านทางแชทโซเชียลแต่ก็ไม่ได้นะครับ จึงตัวเองเนี่ยนะครับมาทวงที่ร้าน ซึ่งตอนนั้น สาวที่เป็นเจ้าของร้านอยู่เพียงคนเดียว และเหมือนจะคุยกันรู้เรื่องไม่ได้เหตุการณ์รุนแรงแต่อย่างใด แต่หลังจากนั้นเมื่อสามีที่ทำงานเป็นเจ้าหน้าที่มาแชลของเทศบาลนครหาดใหญ่กลับมาที่ร้าน ปรากฏว่าครับสักครู่ก็เกิดมีปากเสียงกันกับตน และกลายเป็นเหตุการณ์ชุลมุนรุมทำร้ายทุบตีกันขึ้น ตามที่ปรากฏอยู่ในคลิป โดยตนเนี่ยนะครับได้รับบาดเจ็บทั้งถูกชกต่อยทุบตีหลายแห่งตามร่างกาย และยังถูกตีด้วยเหล็กติ้วจนเลือดอาบเลยครับ โดยที่หน้าผากเย็บ 6 เข็ม และบนศีรษะอีก 6 เข็ม และถึงตอนนี้ก็ยังมีอาการมึนศีรษะ และมีแผลฟกช้ำตามร่างกายหลายแห่ง ส่วนเพื่อน2คนที่พยายามจะถ่ายคลิปเอาไว้ ก็ยังถูกทุบที่ข้อมือและบริเวณอกด้วย ก่อนที่จะแยกย้ายกันไป และตนก็ได้เข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสภ.หาดใหญ่ในช่วงดึกคืนนั้นเลยครับ ในข้อหาทำร้ายร่างกาย ส่วนทางฝั่งคู่กรณีทราบว่าแจ้งความตนในข้อหาบุกรุกและทำร้ายร่างกายด้วยเช่นกัน ทางผู้เสียหายยังบอกด้วยว่าตนไม่ได้มีนิสัยลักขโมย หรือต้องการค่าในหน้าต่อขนตาอย่างที่ทางเจ้าของร้านให้สัมภาษณ์ออกในบางสื่อ และอยากจะบอกด้วยว่าการใช้อารมณ์หรือความรุนแรงไม่ได้เป็นประโยชน์ต่อใครเลย ควรใช้สติให้มากกว่า ก่อนที่จะทำอะไร และก็เหตุการณ์นี้หากตนได้รับบาดเจ็บสาหัส หรือถึงขั้นพิการขึ้นมา แล้วครอบครัวและลูกก็จะอยู่ยังไงด้วยครับ นั่นก็ฝากบอกนะครับ ทีนี้ทางด้านพลตำรวจโทสาครทองมุนีนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ก็กล่าวนะครับว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องส่วนบุคคล ซึ่งตนและทางเทศบาลก็จะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการดำเนินคดีใด ๆ ทั้งสิ้น ให้ทางพนักงานสอบสวนดำเนินการไปตามกฎหมายอย่างเด็ดขาด โดยไม่มีข้อยกเว้น ผิดก็ว่าไปตามผิดครับ พร้อมกันนี้ในส่วนเทศบาลได้มีการตั้งคณะกรรมการสั่งสอบสวนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายใน 7 วัน หากผิดจริงก็จะต้องทำการยกเลิกสัญญาจ้างจากการเป็นเจ้าหน้าที่มาแชลของเทศบาลนครหาดใหญ่ ตามระเบียบที่มีการกำหนดไว้ และในฐานะที่ตนเป็นผู้บังคับบัญชาโดยตรง ก็รู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ขอแสดงความเสียใจกับผู้เสียหาย และขอโทษกับประชาชนที่เกิดเหตุการณ์เช่นนี้นะครับ สำหรับในส่วนของคดีนั้นล่าสุดทราบว่าทางพนักงานสอบสวนสภ.หาดใหญ่ก็ได้เรียกตัวหญิงสาวผู้เสียหายไปสอบปากคำแล้วเมื่อวันที่ 3 กรกฎาคมที่ผ่านมา และในวันที่ 4 กรกฎาคมก็ได้มีการออกหมายเรียกเจ้าหน้าที่มาแชลเทศบาลนครหาดใหญ่และภรรยาเจ้าของร้านเสริมสวยและต่อขนตาเข้าให้ปากคำเพื่อทำการสอบสวนและดำเนินคดีการในทางคดีต่อไปครับ ทั้งนี้ในส่วนของทางเจ้าหน้าที่มาแชลเทศบาลนครหาดใหญ่นั้น จัดเป็นผู้ช่วยเจ้าพนักงานโดยรับเข้าทำงานในลักษณะเป็นสัญญาจ้าง 6 เดือนขณะนี้มีอยู่ประมาณ 60 คน โดยจะมีเจ้าหน้าที่ในการช่วยเหลือเจ้าพนักงานเช่น การอำนวยความสะดวกด้านการจราจรการดูแลความปลอดภัยสถานที่การจัดงานต่างๆหรือแล้วแต่ได้รับมอบหมายจากทางผู้บังคับบัญชาและมีบางส่วนครับที่ได้รับการฝึกพิเศษออกปฏิบัติงานร่วมกับเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอีกด้วยครับนั่นคือเรื่องราวนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ทีนี้ครับทางเจ้าหน้าที่พนักงานสอบสวนสภ.หาดใหญ่ก็ได้เรียกนะครับทั้งสองฝ่ายเข้ามาพูดคุยเข้ามาไกล่เกลี่ยหรือหาข้อเท็จจริงในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เป็นไปตามคลิปนะครับที่มีการเผยแพร่ออกทางโซเชียลในขณะนี้นะครับนั่นก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นก็หวังว่านะครับ เหตุการณ์แบบนี้นะครับในการใช้อารมณ์ในการทุบตีหรือทำร้ายร่างกายเนี่ยครับควรที่จะมีการพูดคุยการเจรจากันอันไหนที่ยอมความกันได้อันไหนที่ต่อรองหรือลงเอยกันได้ก็ควรที่จะเป็นไปแบบนั้นซะดีกว่านะครับก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเสียชีวิตการทำร้ายร่างกายนะครับการบาดเจ็บสาหัสนี้ก็เป็นเรื่องราวที่ไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่นะครับ